หร่อยเองสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวหร่อยเองนะครับ วันนี้นะครับ ครัวหร่อยเองของเรานะครับ จะพามาทำแกงฟักนะครับ หรือว่าแกงตะไลนะครับ ภาษาเขมรนี้ตะไลนี่จะแปลว่าฟักนะครับ หรือว่าฟักเขียวบ้านเรานี่เองนะครับ เราวันนี้เราจะมาแกงใส่กับหมูนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องผัดเจ้าพริกแกงนะครับ ในน้ำมันให้มันหอมก่อนนะครับ ให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ เนื้อหมูของเราวันนี้จะใช้เป็นหมูสามชั้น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 ใครมีเนื้อไก่ก็ใส่เนื้อไก่นะใครมีเนื้ออะไรก็ใส่เนื้ออะไรลงไปนะครับ ผัดกับพริกแกงให้หอมครับ ให้มีกลิ่นหอมนี่สีสันสีแดงแป๊ดเลยนะครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ครับลืมปิด <laughs> น้ำล้นครับน้ำล้นลืมปิดนะครับ เราจะเอาน้ำมาใส่เจ้าแกงนะครับ หนึ่งหม้อเล็กนะครับนี่หนึ่งหม้อเล็กใส่ลงไปให้มันท่วมตัวหมูเลยครับ นี่ท่วมแล้วนะครับ ใครชอบน้ำน้ำก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารอจนกว่าหมูจะสุกน้ำมันก็แห้งพอดีเลย <laughs> ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาทิ้งไว้สีแกงประมาณนี้นะครับ ปิดฝาทิ้งไว้รอให้หมูมันสุกนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการปรุงเครื่องนะครับ นี่นะครับ เรามาดูสีสันแกงของเราก่อนนะครับโอ้โห สีสันน่ากินมากเลยครับ แกงตะไลใส่หมูหรือแกงฟักเขียวใส่หมูนะครับดูครับ สีสันจะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามาทำการปรุงเครื่องนะครับ ใส่ผงปรุงรสหมูลงไปครับ นี่ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยเอ้ยไม่ใช่ผงนัวสิผงปรุงรสหมูนะครับ นี่แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยครับ ผงปรุงรสหมูนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใครชอบใส่ก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตามโดยซีอิ๊วขาวเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเค็มนะครับ ของน้ำแกงครับ โคเลโคเลนะครับ หรือว่าคนนะครับ ให้เครื่องปรุง มันเข้ากันหน่อยนะครับ กับน้ำแกงนะครับ จากนั้นทำการปิดฝาไว้นะครับ รอให้มันสุกนะครับ นี่รอให้มันสุกนะครับ ไม่ใช่รอให้มันเสาร์หรืออาทิตย์นะ <laughs> หน้าตาจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราก็ใส่ตะไลลงไปหรือฟักเขียวของเรานะครับ พร้อมกับใบมะกรูดนะครับ ฉีกแล้วก็พริกสดนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดนะครับ ใครอยากกินเผ็ดแบบลูกโดดก็บีบี้พริกไปเลยนะครับ ให้มันให้มันเผ็ดไปเลยนะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่พริกผงลงไปอีก <laughs> ถ้าไม่ชอบไงก็กินพริกสดไปเลยครับ <laughs> ปิดฝาไว้ครับ รอหมูสุกนะครับ รอหมูสุกเดี๋ยวเราจะไปเอาจานนะครับ กับกับถ้วยนะครับ แล้วก็ทัพพีนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักโชว์นะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ เริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดจ้าโอ้ดูครับหน้าตาแกงตะไลใส่หมูนะครับ หรือแกงฟักเขียวใส่หมูของเรานะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เจ้าผักชีซอยลงไปครับ ผักชีซอยไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าผมเห็นผักชีมันเหลืออยู่ในตู้เย็นไง ก็เลยเอามาตัดใส่ไม่รู้ว่านักรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ตักใส่ถ้วยมาเลยครับ นี่หมูตอนใหญ่ๆครับ ฟักชิ้นชิ้นแบบโตๆเลยนะครับ กินแบบลวกปากเลยนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ครับ สีสันดูครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับอุ้ยแซ่บๆบอกเลยว่าแซ่บ